จังหวัดนครราชสีมา โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา ขอเสนอ หนึ่งอำเภอหนึ่งร้าน เชิดชูอาหารถิ่น วันนี้เราอยู่ที่อำเภอสูงเนิน จะพามาทานอาหารอร่อย ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติ ที่ร้านตอไม้ค่ะ ภายในร้านตกแต่งได้สวยงาม ด้วยของสะสมที่หาชมได้ยาก ไม่ว่าจะเดินไปมุมไหน ก็อดที่จะหยิบกล้องมาถ่ายรูปไม่ได้เลยค่ะ อิ่มกับอาหารตาแล้ว เรามาดูเมนูอาหารถิ่นแนะนำของที่นี่กันบ้างค่ะ จานนี้มีชื่อว่า ปลาทับทิมสองชาติ ที่เสิร์ฟมาให้ทานสองแบบในจานเดียว ฝั่งหนึ่งเป็นยำมะม่วงรสจัดจ้าน อีกฝั่งทานกรอบๆ จิ้มน้ำจิ้มสลัดเข้ากันดีค่ะ อีกเมนูที่หน้าตาสวยงามน่าทานมาก คือน้ำพริกกุ้งจ่อม ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับผักสดและผักต้มนานาชนิดค่ะ ร้านตอไม้อำเภอสูงเนิน ให้บริการตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่ม เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ